สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือฝีมือชาวบ้านในชุมชนนะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะมาชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นสามตะกอเหยียบเหาะนะคะเป็นผ้าไหมสามตะกอเหยียบเหาะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะสีธรรมชาตินะคะ สามตะกอเหยียบเหาะเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ลายแบบนี้นะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ ลายแบบนี้ค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะสีธรรมชาตินะคะ ถ้าสามสามตะกอเหยียบเหาะเนื้อลายในเนื้อผ้านะคะจะ เป็นตารางแบบนี้นะคะ เล็กๆค่ะ สนใจทักมานะคะผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นสามตะกอเหยียบเหาะสีธรรมชาตินะคะราคาถูกมากๆเลยค่ะ ผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาท สวยๆนะคะผืนต่อไปค่ะ เป็นสามตะกอนะคะสีแดงสดเลยค่ะสามตะกอเหยียบเหาะนะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ แดงได้ใจเลยค่ะผืนนี้ สีแดงนะคะ ถ้ามองดีๆตรงนี้นะคะขอแจ้งก่อนนะคะแดงแบบนี้นะคะสีไม่เรียบเนียนสักทีเดียวนะคะ เป็นเหมือนสีสไลด์นะคะ สวยอีกแบบค่ะ เป็นผ้าลายเชิงนะคะ ย้อมไหมบ้านนะคะจะสีจะส่วนใหญ่จะ ย้อมยากแล้วก็จะทำให้เรียบเนียนยากมากนะคะเป็นสามตะกอเหยียบเหาะแบบนี้นะคะ เนื้อเนื้อลายเนื้อผ้านะคะไม่เรียบนะคะเป็นเหมือนลายลายอยู่ตรงนี้นะคะเขาเรียกสามตะกอเหยียบเหาะนะคะหรือเหยียบโคมนะคะเป็นลายโคม ด้านบนนะคะ กลางผ้าค่ะ เชิงผ้านะคะเป็นแบบนี้ค่ะ เชิงล่างค่ะ สีตัดกันนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นผ้าทูโทนค่ะ เนี่ยเชิงแบบนี้นะคะ สามตะกอเหยียบห่อหรือเหยียบโคมนะคะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะ แดงอมส้มนะคะ สีสวยนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ท่านที่ชอบสีแดงนะคะ รับไปค่ะ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ราคาเบาๆนะคะ สองพันหนึ่งร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ แดงสดมากมากๆเลยนะคะ สามตะโกทอด้วยไหมบ้านนะคะ เหยียบเหาะด้วย พื้นต่อไปค่ะ สามตะโกเครือสมอเชิงบนล่างนะคะ เครือสไลด์สีด้วยนะคะ แบบนี้มีสีแบบนี้นะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผืนนี้เชิงล่างเชิงเดียว เพราะว่าเชิงสไลด์สีตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะไว้ข้างล่างนะคะ แต่ใครจะไว้ข้างบนก็ไม่ ก็ไม่ผิดนะคะ ถ้าไม่มีเชิงสไลด์นะคะ อาจจะเป็นเชิงบนล่างนะคะ เพราะว่าลายลายแบบเชิงบนล่างเลย มันต่างกันที่ที่เชิงสีตรงนี้แค่นั้นเองนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะไว้ข้างล่างนะคะ เป็นสามตะโกเครือสมอด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีหน้านางอีกต่างหากนะคะ มีหน้านางด้วย สามตะโกเครือสมอมีหน้านางนะคะ เชิงสไลด์สีนะคะ สนใจทักมาค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ สามตะกอเครือสมอมีหน้านางค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวนะคะผ้า ดำนะคะ สีดำนะคะ ลายสีเหลืองค่ะดำเหลือง เอวเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นสามตะโกนะคะ เป็นผ้าสามตะโกค่ะ ถ้าไม่ได้แจ้งว่าเป็นไหมบ้านคือไหมจุนทั้งหมดนะคะ ถ้าแจ้งว่าไหมบ้านก็คืออาจจะเป็นไหมทอด้วยไหมบ้านก็คือเส้นพุ่งอย่างเดียวถ้าไหมบ้านพุ่งยืนก็คือไหมบ้านทั้งผืนนะคะ สามตะโกนะคะผ้าสามตะโกเชิงล่างนะคะ สีดำค่ะ บางทีก็จำเป็นต้องใช้นะคะเป็นครั้งคราว ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สองพัน บาทค่ะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี ผืนต่อไปค่ะ ลายลูกออสนะคะ สามตะกอลายลูกออสนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะสามตะกอทอด้วยไหมบ้านค่ะ ลายลูกออส ลายลูกออสมีเจือยนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ลายเล็กๆแบบนี้เต็มผืนนะคะอาจจะมองเหมือนสีไม่เสมอนี่คือไหมบ้านนะคะ จริงๆแล้ว เกิดจากเส้นไหมนะคะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ สามตะกอทอด้วยไหมบ้านนะคะลาย ลูกออสค่ะ ผืนละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ผืนละ สองพันห้าร้อย บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีผืนนี้สวยค่ะ ผ้าไหมสวยทุกผืนนะคะ รับไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ลายลูกออสสวยๆผืนต่อไปค่ะ หกตะกอนะคะทอยกดอก ลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายคลุยนะคะทอสอดริมบนล่างนะคะ นี่ สอดริมบนล่างด้วยค่ะ ลายสวยนะคะ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วทอ สอดริมบนล่างมีหน้านางชายคลุยนะคะโฮลสวยๆโฮลปล็อกค่ะ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันแปดร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ พญานาคค่ะห้าตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ นาคนะคะสีเขียวกับสีแดงแบบนี้นะคะ เชิงล่างแบบนี้หน้านาง สวยค่ะหน้านางแบบนี้นะคะ ชายครุยนะคะ ถือว่าหน้านางสวยนะคะผืนนี้ พญานาคนะคะนาค เขียวแดงค่ะ เป็นผ้าห้าตะโกนะคะโทยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายขลุยนะคะลายมงคล อำนาจบารมีโชคลาภอำนาจบารมีนะคะลายพญานาค สนใจทักมาค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ สนใจ add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ